สัมภาษณ์ยังไงให้ปัง ใช้แล้วได้คะแนนสูง เตรียมตัวไว้ก่อน มันจะดีมาก เพราะพอถึงเวลามันฉุกละหุกอะสมมตินะ ประกาศผล ยี่สิบเก้า สามสิบ ร้อยเอ็ดประกาศวันนั้นเลยอะเร็วมาก แล้วอัตราว่างเยอะมากเลยอะปีนี้ อัตราว่างของผู้บริหารของหลายๆจังหวัด โคราช นครราชสีมา โอ้โห อัตราว่างครึ่งๆเลยอะคนสมัครสอบ เจ็ดสิบ กว่าคน มีโอกาสได้สูงมาก แค่เราสอบผ่าน ไม่ได้บอกให้แค่สอบผ่านนะ ใครจะมาฟังคลิปหรือว่ามาดูไลฟ์ Kru Preeya อะไรก็แล้วแต่จะไม่แนะนำให้สอบแค่ผ่าน จะแนะนำแบบว่าให้สอบผ่านแบบเยอะแบบเกินเกินแบบเกินเบอร์ไปเลย เราไม่สอบแค่ผ่าน เราจะสอบเพื่อให้ได้รอบนี้เท่านั้น เวลาที่เราจะสอบสัมภาษณ์เราต้องเตรียมตั้งแต่ความคิดเราแล้ว คิดตั้งแต่อ่านหนังสือแล้ว จินตนาการเออว่าฉันจะไปนั่งนั่งในห้องสอบสัมภาษณ์ และพอเราอ่านได้ครบจบนู่นนี่นั่น แล้วก็ เราก็มาเตรียมเอกสารเตรียมอะไรด้วย แล้วก็อย่างที่เคยบอกว่าให้หาตัวช่วยในการเตรียม พอถึงวันที่ประกาศเราเตรียมไม่ทัน คำว่าเตรียมไม่ทันเนี่ย คือเราทำได้ก็จริง แต่มันไม่ดีที่สุด เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น นี่คือสิ่งที่บอกว่าตั้งแต่เริ่มวางแผนอ่านหนังสือเลย ให้แบ่งตั้งแต่ภาคกภาคขอ แล้วก็ให้แบ่งสัมภาษณ์ไว้ด้วย อาจจะใช้เวลาในการเตรียมไม่นาน แล้วแล้วก็หาตัวช่วยในการช่วยเหลือ เราบอกตั้งแต่ต้น ถ้าใครที่แบบว่ามาเตรียมตอนนี้จะเหนื่อย และมัวแต่มาเตรียมเอกสาร และยิ่งถ้าเราไม่หาตัวช่วยนะ ยิ่งแบบ กังวลกลัวตอบคำถามไม่ได้นู่นนี่นั่น ไหนจะชุดอีก ไหนจะบุคลิกอีก คือมันหล่น มันหล่นไปหมด เวลาขนาดเนี้ยประมาณสิบวันโดยประมาณที่เหลือเนี่ยนะคะ ดูเหมือนนาน แต่ไม่นานนะบอกเลย แป๊บๆถึงวันแล้วฉันยังหาชุดไม่ได้เลย นะคะ หรือว่าเรายังไม่เตรียมตอบคำถามเลย สำหรับใครที่แบบเตรียมสอบครูผู้ช่วยเหมือนกันนะ กรณีพิเศษหรือกรณีทั่วไปเนี่ยก็ฟังไว้เลย แล้วเราก็ทำด้วยทำก่อนเลย ไม่ต้องรอให้สอบผ่านนะคะ เพราะเราจะสอบผ่านอยู่แล้ว เก่งกรรมการ เก่งว่าคนนั้นเนี่ย เขาเก่งอะไร แล้วเขาน่าจะถามในมุมไหน เขาจะเลือกคนที่ถนัดในมุมนั้นถามในคำถามเรื่องที่เขาถนัดอยู่แล้วค่ะ นะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะต้องเก่ง ต่อไปนะคะ เราก็ต้องเก่งคำถาม คำถามแน่นอนเขาก็ต้องถามเรื่องการบริหาร สิ่งที่ต้องเตรียม อะไรล่ะที่เกี่ยวกับการบริหารนะคะ ทฤษฎีก็ใช่ ปรัชญาพระเจ้าอยู่หัวอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบริหารและสามารถนำมาประยุกต์ได้ การแก้ปัญหาในเรื่องของการทำงาน เราเก็งไว้เลยว่าปัญหาอะไรที่เขาน่าจะถาม ซึ่งเราถ้าเราอยู่ในวงของของการศึกษาเราจะรู้เลยว่าปัญหาอะไรที่มักจะเจอในยุคนี้ โดยเฉพาะที่เป็นกระแส ณปัจจุบันนี้คืออะไร ไม่ใช่แค่คิดว่าเขาจะถามอะไร แต่ให้จดด้วยว่าอะไรที่ต้องเตรียมอ่ะเราจะไม่ดำทั้งชุด สูทดำเลยได้ แล้วก็ข้างในอย่าดำนะคะ ข้างในอาจจะเป็นสีที่เข้ากับกระเป๋า หรือเข้ากับรองเท้าก็จะดีมาก ผู้ชายเหมือนกัน ผมอย่างเงี้ย ปล่อยได้แต่ต้องเก็บข้างหน้า อย่างเงี้ยนะคะ ติดยิบก็ได้นะคะ ที่เหมาะ ถ้ามันเยอะไปก็ลงนิดนึง แต่อย่าเอาลงเยอะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะมามัวเสยแบบเสียบุคลิกอีก ผู้ชายก็เหมือนกัน ผู้ชายก็ต้องเซ็ตทรงไปเลย พอดีพอดีใส่เยอะไปมันก็จะดูแบบ ไปเล่นลิเกเหรออะไร ถ้าไม่เคยทำให้ลองทำ เคยเป็นไหม ในสมองจำเนื้อเพลงไม่ได้ แต่ดนตรีมาปุ๊บร้องได้แบบ หืม แล้วเราทำได้ มันคืออัจฉริยะเนี่ยคือวิธีการ ทำให้สมองอ่ะมันจำแบบอัตโนมัติ พูดคนเดียวทุกวัน หน้ากระจกก็พูด ขับรถก็พูด ว่างตอนไหนก็ทำตอนนั้น ตอนที่สบายใจและตอบด้วยความมั่นใจ มันจะทำให้เมื่อเราไปอยู่ในห้องสัมภาษณ์ เราจะมั่นใจในการตอบ แล้วก็ไหลลื่นด้วย แบบอัตโนมัติเลย